จากกรณีที่เจนนี่และมิกกี้ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ ให้ดำเนินคดีกับเพจ Facebook เพจหนึ่งที่นำภาพครอบครัวของเจนนี่ไปตัดต่อ แล้วโพสต์ในลักษณะบูลลี่คุกคามน้องโนล่าลูกสาวของทั้งคู่ ต่อมาเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ ทางตำรวจสน.วังทองหลาง ได้ออกหมายจับบุคคลที่แสดงความเห็นดังกล่าว จากนั้นฝ่ายสืบสวนสน.วังทองหลางได้ติดตามจับกุมนางสาวอรทัยหนึ่งในผู้ต้องหา 10 รายได้จากจังหวัดยโสธรมาดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพอ้างว่าเห็นคนอื่น แสดงความเห็นด่าทอแล้วจึงเข้าไปด่าด้วย ทั้งนี้ทางฝ่ายผู้เสียหายยืนยันว่าจะเอาผิดบุคคลที่มาร่วมบูลลี่ลูกให้ถึงที่สุด ไม่ขอเจรจาโดยเด็ดขาด ล่าสุดในวันนี้นะคะ หนุ่มมิกกี้พร้อมด้วยแม่ของตัวเอง ได้เดินทางมาที่สน.วังทองหลางเพื่อขอดูตัวนางสาวสุกัญญา ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีหมิ่นประมาท โดยคนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเบื้องต้นนะคะ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยในวันนี้นะคะมิกกี้กล่าวว่า วันนี้ที่เดินทางมาพบตัวผู้ต้องหาเพราะอยากทราบว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มีการแสดงความคิดเห็นในทางบูลลี่ลูกของตัวเอง หลังจากได้พูดคุยกันทางผู้ต้องหาก็อ้างว่า เห็นคนอื่นในกลุ่มทำก็เลยทำตามบ้าง แต่ละคนอายุไม่น้อยเลย 30 ปีขึ้นไปทั้งนั้น ไม่น่าจะถูกโน้มน้าวใจได้ง่ายแบบนี้ แล้วทุกคนที่ถูกจับก็พูดเหมือนกันคือขอโทษตอนทำไม่ได้คิด รายนี้เป็นรายที่ถูกตำรวจตามจับไม่ได้มามอบตัวสำหรับกรณีนี้นะคะ มีผู้ต้องหามากกว่า 10 ราย มีการดำเนินการแล้วบางส่วน อาทิเช่นออกหมายเรียกรอขึ้นศาลและยืนยันว่าถึงแม้จะขอโทษจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะดำเนินคดีไปตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะคะ